สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Isuzu Truck Talk รู้จริงเรื่องรถบรรทุก วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ บนหน้าปัดของรถบรรทุก Isuzu กันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
โดยปกติแล้ว สีไฟเตือนบนหน้าปัดรถนั้นมีด้วยกันทั้งหมด 4 สี ได้แก่ 1. สีน้ำเงิน หมายถึง กำลังใช้ระบบหรืออุปกรณ์นั้นๆอยู่ เช่น ไฟเตือนไฟสูง ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาเมื่อมีการสลับใช้ไฟสูงและไฟต่ำ เพื่อใช้ในการขอทาง หรือเมื่อขับขี่ในที่มืด แต่เมื่อมีรถสวนมาควรปิดไฟสูงและเปลี่ยนเป็นไฟต่ำทันที เพื่อป้องกันไม่ให้รถที่สวนทางมามองไม่เห็นถนน จนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 2. สีเขียว หมายถึง กำลังใช้ระบบหรืออุปกรณ์นั้นๆอยู่ เช่นเดียวกับสีน้ำเงิน เช่น ไฟเตือนเบรกไอเสีย ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาเมื่อมีการเปิดสวิตช์เบรกไอเสีย ซึ่งเป็นระบบเบรกเสริมประเภทหนึ่ง ที่ช่วยลดภาระการทำงานของเบรกเท้า ในกรณีที่ต้องใช้เบรกเท้าบ่อยๆ เช่น รถบรรทุกสินค้าหนักที่วิ่งลงทางลาดชันยาวๆ เป็นต้น โดยหลักการทำงานของเบรกไอเสีย คือปิดกั้นการไหลออกของไอเสียที่ไหลออกจากเครื่องยนต์บางส่วน ทำให้เกิดแรงหน่วงจากไอเสียที่ถูกปิดกั้น ทำให้เครื่องยนต์หมุนช้าลง และทำให้ความเร็วของรถบรรทุกลดลงด้วยค่ะ ไฟเตือนช่วงเกียร์ต่ำ ในรถบรรทุกอีซูซุที่ติดตั้งเกียร์แบบ9เกียร์เดินหน้า ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาในขณะที่คันเกียร์อยู่ในช่วงเกียร์ต่ำ นั่นก็คือ เกียร์ 1 2 3 4 เกียร์ถอยหลัง และเกียร์ครอเลอร์
นอกจากสัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงิน หรือไฟสีเขียว ที่บอกถึงการทำงานของระบบหรืออุปกรณ์ต่างๆ แล้ว สิ่งที่คุณผู้ชมจะละเลยไม่ได้เลย ก็คือสัญลักษณ์ไฟสีเหลืองอำพันและไฟสีแดง ที่จะแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติต่างๆของรถบรรทุกนั่นเองค่ะ
3. สีเหลืองอำพัน หมายถึง การเตือน ซึ่งผู้ขับขี่ยังสามารถขับรถได้ต่อ แต่ควรรีบนำรถเข้าตรวจสอบโดยเร็ว เช่น ไฟเตือนตรวจสอบเครื่องยนต์ ไฟเตือนนี้จะติดหรือกระพริบขึ้นมาเมื่อมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบควบคุมเครื่องยนต์ ให้หลีกเลี่ยงการขับรถที่ความเร็วสูง และนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุที่ใกล้ที่สุด ไฟเตือนการใช้ชุดล็อกเฟืองท้าย ในรถบรรทุกอีซูซุ10 ล้อ 2 เพลา ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาเมื่อมีการล็อกชุดเฟืองท้าย ซึ่งใช้ในกรณีการวิ่งทางสมบุกสมบันเท่านั้น ในการล็อกชุดเฟืองท้าย ให้หยุดรถ และกดสวิตช์ล็อกชุดเฟืองท้ายที่ด้าน on และสำหรับการปลดล็อกชุดเฟืองท้าย ให้หยุดรถ และกดสวิตช์ที่ด้าน off ไฟเตือนการล็อกชุดเฟืองท้ายจะดับลง ทั้งนี้การใช้ชุดล็อกเฟืองท้ายโดยไม่จำเป็น อาจทำให้เกิดการสึกหรอของยาง และอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เนื่องจากวงเลี้ยวของรถจะมากขึ้น เมื่อมีการล็อกชุดเฟืองท้าย 4. สีแดง หมายถึง อันตราย ให้จอดรถในที่ปลอดภัย ไม่กีดขวางการจราจร และติดต่อศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุที่ใกล้ที่สุดโดยเร็ว เช่น ไฟเตือนความดันน้ำมันเครื่อง หากไฟเตือนนี้ติดขึ้นมาในขณะขับรถ แสดงว่าความดันน้ำมันเครื่องในระบบเครื่องยนต์มีความผิดปกติ เช่น เกิดการรั่วซึมเป็นต้น ไฟเตือนเครื่องยนต์มีความร้อนสูงเกิน ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาและมีเสียงเตือนเมื่อเครื่องยนต์มีความร้อนสูงเกินไป ให้หยุดรถทันทีในที่ปลอดภัย ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ โดยให้เครื่องยนต์ทำงานที่รอบเดินเบาสักพักหนึ่ง เมื่อเข็มของเกจวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นกลับมายังกึ่งกลางของพื้นที่ปลอดภัย ให้ดับเครื่องยนต์ อย่าดับเครื่องยนต์ในทันที ไม่เช่นนั้นเครื่องยนต์อาจติดตายได้ ไฟเตือนความดันลม ในรถบรรทุกอีซูซุรุ่น FRR ขึ้นไป ไฟเตือนนี้จะติดขึ้นมาและมีเสียงเตือนถ้าความดันลมต่ำกว่าระดับที่กำหนด ให้รีบจอดรถในที่ปลอดภัย ดึงเบรกมือ เข้าเกียร์ว่าง แล้วเดินเครื่องยนต์ในรอบเดินเบา เพื่อเพิ่มความดันลม หากยังมีความผิดปกติอยู่ ให้ติดต่อศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุที่ใกล้ที่สุด ห้ามขับรถถ้าไฟเตือนความดันลมปรากฏอยู่ เพราะอาจส่งผลทำให้เบรกทำงานได้ไม่เต็มที่ และเกิดอันตรายได้ค่ะ โดยปกติแล้ว ไฟเตือนต่างๆ จะติดขึ้นมาเมื่อบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on และจะดับลงหลังจากเครื่องยนต์ทำงานค่ะ
หากมีไฟเตือนติดขึ้นมาหลังจากสตาร์ทรถ หรือในขณะที่ขับรถ คุณผู้ชมสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คู่มือการใช้รถ หรือติดต่อศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุที่ใกล้ที่สุด เพื่อทำการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะคะ อีซูซุจะมีสาระดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถใช้งานรถบรรทุกได้เกิดประโยชน์สูงสุดและปลอดภัยในทุกเส้นทาง และอย่าลืมนำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุเพื่อให้รถของท่านพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ